สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรับของให้เสร็จก่อนครับ มาครับ ผมเพิ่งไปเคลียร์ภารกิจมาเกือบเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเคลียร์ภาร กิจให้ดูกันสักด่านหนึ่งครับ ขอโทษทีนะครับ วันนี้เพชรผมหมดแล้วครับ เปิดแพ็คไม่ได้ เราเคลียร์ก่อนครับ เฮ้ย ภารกิจใหม่อ่ะ เฮ้ย ทุกคน มีภารกิจใหม่มาแล้วครับ Daily อะไรวะ Daily ไอ้นู่น Daily Chronicle เฮ้ย ทำยังไงวะเนี่ย ทำไม่เป็น อ่านเลยคืออะไรวะ คิดดูดิจานผมจะได้ฟานบัตเต้นร้อยสอง ทุยได้ฟานบัตเต้นเก้าอีก วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจสองอันนี้กันนะครับ ทำภารกิจสองอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะลาเลยนะครับ เพราะของผมไม่รู้เป็นอะไรครับ ถ้าวางคลิปยาวๆมันจะไม่ได้นะ ฝากกดติดตามด้วยได้ไหมครับช่องนี้ ผมคิดอยู่ว่ากำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องนะ ช่วยคิดชื่อช่องในคอมเมนต์หน่อยนะ เฟอร์นันโด ตอเรส โอ้ วิ่งเลยตอเรสตอเรส ตอเรสผมวิ่ง มาจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วตอเรสวิ่งขึ้นไปตอเรสวิ่งขึ้นไปตอเรสชนะได้แล้วผ่านแล้ว ภารกิจแรก ถ้าเวลาเหลือๆเดี๋ยวผม เล่นแมตช์ให้ดูสักแมตช์หนึ่งด้วย คือผมต้องทำภารกิจให้เสร็จผมอยากได้บัตเต็ดร้อยสอง ถ้าผมได้บัตเต็ดร้อยสองเมื่อไหร่ผมจะเอามา รีวิวให้ดูนะ แล้วผมก็จะเก็บตังค์ซื้อสามประสานมารีวิวด้วยกันเลย แต่มีแค่บัตเต็ดตัวเดียวนะครับที่ไม่ใช่การ์ดเบส ตัวอื่นจะเป็นการ์ดเบสนะ ซันวิ่งซันไอ้ซันวิ่งตามมันโห ไม่ทันว่ะ แล้วซันกลับมาเจมแล้วเจมซัดสวย เจมซัน ซันพลิกยิง ทุยติดเจม สวย ชนะแล้ว เวลาเหลือเหลือ ผมเอาไปทำเล่นแมตช์กับ เอ ไอ ให้ดูซะหน่อย เออผมลืมบอกไปครับผมไปเคลียร์ภารกิจมาเพิ่ม ได้มาเป็นชาบีอาลองโซเก้าสิบหกแล้วครับ จากที่ผมใช้ตัวเก้าสิบสองอยู่ ทุกคนอย่าลืมไปเคลียร์ภารกิจนะโคตรง่ายเลย ตอนนี้ผมทำของตอเรสอยู่ แต่ใครไม่ชอบตอเรสก็มาทำฟานบัสเต็ดได้นะ ผมจะเอา อีกไม่นานผมก็น่าจะเอา เอ่อตอเรส ตอเรสลงมาเก็บไว้เป็นตัวแรก แล้วก็มาทุยไอคอน A อยากเจอไอคอน B ว่ะทุกคน ไอคอน A ผมต้องเอาจริงนะผมทำเล่นๆไม่ได้ เปลี่ยนตัวแบบ ต้องเอาบุตกัดลงมาเลยเห็นว่าเป็น ไอคอน A ปุ๊บ ฟิลิปไปฟิลิป ตัดบอลเข้าใน พลิกหลบจ่ายเฟอร์นันโด เฟอร์นันโด ซัดเอ้ยเข้าเฉยเข้าเฉยเข้าเฉย ดูดูใหม่ดิทุกคนมันสมควรจะเข้าไหม ฮะดูใหม่ดิ ว่ามันสมควรจะเข้าไหม ดูมันสมควรจะเข้าไหมโคตรฮาเลยทุกคนช็อตนี้ ยิงปุ๊บโดนเปลี่ยนตัวเอาบุตกัดลงมาแทนปั๊บ เฮ้ยตอเล็กนี่ตัวบันเทิงเลยนะ ผมเพิ่งเคลียร์เจอละภารกิจเจอระได้แค่ตัวเก้าหกเอง แล้วมันก็ขึ้นให้ไปบทไอ้นู่นได้ชาบีอลองโซ โอ้ สวย สวยฟิลิปบลงบองมาดิไม่สนบุตกัดบอกไม่สน ยิงหมด ทุย ติดว่ะ สวยครับ แล้วชาบีอลังโซว่าไง ยังตีตีกู มาดูกันนะ จะมงได้ไหมบุตกัด ทุย เบียดบุตกัดหาพ่อมึงอะ มา เวียด เจมเจมจัดการโยฮันครับ สวบโยฮันครับโดนแย่งเหลีย แล้วก็โดนอองรีแย่งแย่ครับเล่นได้ตามใจชอบทุกคน สวยสวยสวย สวนกลับ สวยตีเสมอได้แล้วทุกคนตีเสมอได้แล้ว ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ ผม กำลังเอาจริงไงผมก็เลยไม่ค่อยพูด แม่งไอคอน เอ สู้ยากชิบหาย เมื่อก่อนนะตอนผมทำเจอราดนะผมทำอันที่มันขึ้นห้าดาวโคตรนาน ไอคอน เอ เหมือนกันแต่รอบเนี้ย ตอนที่ผมไปทำภารกิจเอาบุตกัดมาผมจะรู้สึกว่าง่าย ง่ายมาก หลบบอลงบองหลบเฟอร์ดินานด์มาหมดแล้ว พ่องเข้า สวยครับนำแล้วนะทุกคน ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยพูดแล้วผมจะโหด ผมเพื่อนผมตั้งฉายาไว้ให้ว่า พูดมากเล่นกาก พูดน้อยเล่นโหดนี่ฉายาผมวะที่เพื่อนตั้งให้ ถ้าพูดมากแล้วมันจะเล่นกากทุยนี่ไงผมพูดมากแป๊บเดียว สวย สวย อองรียิงชนคาน เวียดเจราด เจราดจ่ายมาบุตกัด แล้วบุต กัดติด สำคัญหลอกหลบเฟอร์ดินานด์แล้วเข้ามาซัด ลูกสี่มาแล้วทุกคน แฮตทริก แฮตทริกครับแฮตทริก ลูกนี้ตอกส้นอย่างสวยเจ้าฟิลิป แล้วให้บุตกัดได้ยิงประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิลิปกินพัดเลยนี่หว่า สวยจบ คลิปนี้นะจะขอต่อสักแป๊บหนึ่ง นะ รอให้มันออกเสร็จก่อนนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเสียงนะบ้านผมฝนตก ผมอยากเอาแมวมาออกกล้องมากเลยแต่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะ ผมเอาหน้าตัวเองมาทำไม่เป็น นี่นะครับ ถ้าผมทำเสร็จผมก็ได้ของที่ไม่ค่อยโหด ได้ร่างเก้าเอ็ดมาแทนของฟันบักเก็ต มาทุกคน นี่ครับทีมผม โออาร์ก็น้อยนะอันนี้แค่เก้าสิบสาม เออคือผมลืมบอกผมขายไอ้นุ่นทิ้งไปแหละ ขายรัดฟอร์ด แล้วเอาไปตีซื้อตัวอะไรมาเล่นหนู ลืม ผมอยากลองใช้เจอราดตัวนี้ว่ะ เฮ้ย มัทเท เฮ้ยผมมีมัทเทด้วยว่ะ เอามาตีเจอราดแม่ง มา เดี๋ยวอัพ skill ก่อน คลิปนี้ขอลาเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย